สวัสดีครับท่านผู้ชมและแฟนคลับอธิบายเอกวาลทุกท่าน วันนี้นะฮะเป็นไอเดียใหม่นะฮะ คือเวลาเราซื้อเครื่องตัดหญ้ามาใหม่ๆเนี่ย ตัวก้านเนี่ย มันจะมีรอยขีดข่วนแล้วก็บางทีเรา เอาไว้บนรถนะฮะ มันก็จะไปกระแทกไป ขีดข่วนกับ อุปกรณ์ที่เราจะไปตัดหญ้าในรถเนี่ย หรือว่ามันจะบุบหรือว่ามันจะหักเลยก็มี นะฮะวันนี้มาดู วิธีป้องกันนะฮะ อันนี้ไอเดียเด็ดๆเลยนะฮะเพิ่งเพิ่งทำเป็นครั้งแรกนะฮะครั้งแรกก็ว่าจะไม่เปิดเผยนะฮะ แต่พอดีทำสำเร็จนะฮะก็เลยเปิดเผยซะเลย เพราะยังไงเราก็ได้เงินจาก YouTube อยู่แล้ว คิคิ ก็ ตรงนี้นะฮะ เป็นท่อแบบนี้นะฮะเป็นท่อยางเรานี่แหละ ไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไร จี จี นะฮะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะฮะหนึ่งนิ้วนะฮะ ประมาณนี้ ครั้งแรกเนี่ยผมตัดเป็นเกลียวนะฮะ ก็คือแบบนี้ นะฮะ มันก็หุ้มไม่หมดนะฮะ แบบนี้หุ้มไม่หมดนะฮะ นี่หุ้มไม่หมดแต่แบบนี้หุ้มหมดนะฮะ สุดท้ายผมมาจบที่ผ่าท้องนะฮะ คือแบบเกลียวเนี่ยไม่ work นะฮะ ไม่ work นะฮะเพราะว่ามันจะมี มีช่องว่างนะฮะ ตรงเนี้ยเห็นไหมฮะช่องว่างอยู่เนี้ย ก็คือมันอาจจะขีดข่วนเข้ากับตรงนี้ก็ได้นะฮะ ผลสุดท้ายผ่าท้อง work กว่านะฮะ นี่ผ่าท้องแบบนี้เลยนะฮะกรรไกร มีด กรรไกรจีนนะฮะ แบบนี้ ตัดเข้าไปนะฮะปึ๊บกรรไกรจีนก็หาที่มันแข็งๆนะฮะ เหล็กชุบนะฮะ อันนี้ทนมากนะฮะ ตามสภาพใช้งานจริงนะฮะแข็งแรงมาก แล้วก็พอตัดท้องเสร็จปุ๊บ มันหุ้มไม่หมดนะฮะ นี่ตัวนี้นะฮะ เสริมเข้าไป นะฮะ ก็คือตัดอีกชิ้นหนึ่งเนี่ย เล็มให้ยาวเลยนะฮะเดี๋ยวผมให้ดู นะฮะให้มัน นี่ นะฮะ เห็นรอยตะเข็บไหมฮะ นี่ เห็นไหมฮะคือมันหุ้มหุ้มแล้วเหลือนะฮะ เราก็เลยใช้ชิ้นเล็ก นี่แบบนี้ ให้มันเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะคราวนี้มันก็อยู่ เห็นไหมฮะ ก็คือติ๊กเกอร์ใสก็มาเคลือบอีกทีหนึ่ง นี่สติ๊กเกอร์ใส ตามแบบฉบับสติ๊กเกอร์ใสเคลือบไปสองรอบนะฮะ ตรงนี้ก็เห็นไหมฮะ คือความสะอาดของเขาเนี่ย นี่เดี๋ยวให้ดูก่อน เห็นไหมฮะ เวลาตัดหญ้าไปอะไรฟาดเข้ามาเนี่ยปัก นะฮะ มันก็จะถูกกับ ตัวของยางนะฮะ ที่ ไม่ใช่โลหะนะฮะ จะทำให้อ่อนนุ่มนะฮะทำให้ยางรับกำลังไปก่อน วัสดุอะไรปลิวกระแทกมาปั้งนะฮะยางก็รับกำลังไปก่อนนะฮะ เวลาเราเข็นไปกับรถเนี่ย สมมติมีขวดอะไรวางอยู่อย่างเงี้ย นะฮะ มันก็จะนะฮะเห็นไหมฮะ ก็คือสายยางเนี่ยมันรับหน้าที่แทนไปก่อนนะฮะ แล้วที่สำคัญมันก็หุ้มนะฮะป้องกันการขีดข่วน นะฮะ ทำให้ไม่เกิดรอยขีดข่วนนี่ตรงนี้ผมยังไม่ได้หุ้มนะ ตรงนี้มันโค้งด้วยนะฮะเห็นไหมฮะ โอ้โหโค้งขนาดเนี้ยมันก็ต้องตัดเข้าไปแล้วก็เปิดท้องนะฮะ ให้มันโค้งตามนะฮะ อาจจะเป็นลักษณะแบบแบบนี้นั่นแหละ เพียงแต่ว่ามัน มันจะต้องรับให้มันโค้งตามนะฮะเปิดท้องให้มันเป็นตัว วี นะฮะให้มันโค้งตาม ตรงนี้ก็เป็นโปรเจกต์ต่อไปนะฮะ วันนี้อธิบายเอกวาลจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะไอเดียเด็ดๆนะฮะ ป้องกันไว้ดีกว่าแก้นะฮะแย่เราจะแก้ไม่ทันนะฮะ เดี๋ยวไปกระแทกอะไรสักอย่างหนึ่งวางลงไปปัก กระแทกปัก ปัก ตรงนี้หัก <laughs> หรือว่าบุบพอมันบุบเนี่ยมันได้บุบครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็จะหักเลยนะฮะ มันก็จะมีรอยที่มัน อ่าวิกฤตนะฮะรอยกิ่วนะฮะมันวิกฤตอยู่แล้ว <laughs> พอโดนบ่อยๆมันก็หัก ถูกใจคลิปนี้ก็กดไลค์ให้ด้วยล่ะอย่าลืมกดติดตามนะฮะอย่าลืมกดกระดิ่งคลิปใหม่ๆเข้ามาทุกวัน วันนี้อธิบายเอกวาลลาไปก่อน สวัสดีครับ